สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ RU Know? คุณอยากรู้เราอยากให้ความรู้ดีๆอยู่ที่รามคำแหงครับ รายการแนะนำหลักสูตรการเรียนการสอนของคณะต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหง และยังทำให้คุณผู้ชมนะครับ ที่จะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้ตัดสินใจเลือกเรียนในคณะที่ใช่และสาขาที่ชอบอีกด้วย ในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมของคณะวิทยาศาสตร์ ที่นี่เขามีหลักสูตรการเรียนการสอนกันยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้เปิดสอนในระดับปริญญาตรีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2536 จนถึงปัจจุบัน นับเป็นระยะเวลากว่า 25 ปี โดยหลักสูตรวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ได้เปิดโอกาสให้นักเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 หรือผู้สนใจทั่วไปที่ต้องการเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา สามารถเข้าศึกษาต่อได้ จะได้เรียนรู้ทั้งวิชาในภาคทฤษฎีสู่ภาคปฏิบัติ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในสายงานต่างๆ ทางด้านวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม รวมทั้งการศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาต่อไปได้ นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นให้นักศึกษามีประสบการณ์ทำงานร่วมกันเป็นทีม ผ่านกิจกรรมค่ายอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม ภายใต้การกำกับดูแลของอาจารย์ ในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม คุณผู้ชมคงจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมของคณะวิทยาศาสตร์เขามีหลักสูตรการเรียนการสอนกันยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปถามอาจารย์ที่สอนอยู่ในสาขาวิชานี้กันดีกว่าครับ
สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ซึ่งมีประกาศเมื่อปีพ.ศ. 2559 ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มวิชาหลัก 4 กลุ่มวิชา กลุ่มวิชาแรกนะคะ เป็นกลุ่มวิชาพื้นฐานทางสิ่งแวดล้อม เป็นการปูพื้นความรู้ต่างๆ อย่างเช่น พวกวิชาเคมีวิเคราะห์ การวิเคราะห์ทางสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น เครื่องมือวิเคราะห์ต่างๆ ที่ใช้ในงานสิ่งแวดล้อม นิเวศวิทยาสิ่งแวดล้อม กลุ่มวิชาเหล่านี้จะเป็นการเรียนการสอนทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติควบคู่กันไป ในกลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วยวิชาทางด้านมลพิษ ต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันควบคุม แล้วก็บำบัด ทั้งมลพิษทางน้ำทางอากาศ เสียง และขยะ และกากของเสียอันตรายนะคะ ในกลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มการจัดการสิ่งแวดล้อม เป็นกลุ่มวิชาที่ว่าด้วยการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม มีการประเมินผลกระทบ ความเสี่ยง อาชีวอนามัย รวมถึงนโยบายและกฎหมายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านสิ่งแวดล้อม และในกลุ่มที่ 4 นะคะ เป็นกลุ่มวิชาวิจัยและจริยธรรม หลักสูตรวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนี้จะมีวิชาโครง งานทางด้านสิ่งแวดล้อม ที่นักศึกษาปีสุดท้ายทุกคนจะต้องทำ จะเห็นได้ว่าการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนตามมาตรฐานคุณวุฒิปริญญาตรีที่กล่าวมาแล้วนะคะทำให้นักศึกษาที่จบไปเนี่ยสามารถทำงานได้หลากหลาย อย่างเช่น ในบริษัทที่ปรึกษานะคะการติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะงานทางด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยงานทางด้านการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะคะรวมถึงนักศึกษาที่จบไปเนี่ยสามารถจะเอาความรู้ที่ได้ไปใช้ในการศึกษาต่อในระดับบัณฑิตศึกษาต่อไปได้ด้วยเช่นกันค่ะ
สำหรับในช่วงนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนภาคปฏิบัติของสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมว่าเขามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะครับได้จัดตั้งขึ้นนะครับเพื่อผลิตบัณฑิตนะครับรวมไปถึงสนับสนุนงานวิจัยของอาจารย์และก็งานบริการวิชาการให้กับหน่วยงานนะครับภายนอกนะฮะ โดยในห้องปฏิบัติการของเรานะครับสามารถวิเคราะห์นะครับมลสารพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านสิ่งแวดล้อมได้นะครับโดยจำแนกออกเป็นนะครับการวิเคราะห์คุณภาพน้ำการวิเคราะห์คุณภาพอากาศและก็การวิเคราะห์คุณภาพดินนะครับ รวมไปถึงนะครับในการเรียนการสอนนะครับในด้านการตรวจวัดหรือเก็บตัวอย่างภาคสนามนะครับจะมีอุปกรณ์ที่ให้นักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติจริงนะครับเช่นอุปกรณ์เก็บตัวอย่างฝุ่นอุปกรณ์เก็บตัวอย่างน้ำหรือเครื่องวัดค่าออกซิเจนละลายในน้ำนะครับค่าวัดความขุ่นต่างๆเนี่ยเราจะมีให้นักศึกษาได้ฝึกใช้จริงนะครับ เพื่อให้เกิดทักษะและก็เสริมสร้างประสบการณ์ของนักศึกษาให้มีความพร้อมต่อการทำงานในสายงานทางด้านสิ่งแวดล้อมในอนาคตนะครับ โดยจะเห็นได้ว่านะครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นที่จะ ต้องใช้ในงานทางด้านสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับนอกจากหลักสูตรวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเนี่ยจะเน้นบัณฑิตที่เป็นนักปฏิบัติที่มีคุณภาพแล้วนะครับเราก็มีการบูรณาการอย่างเป็นระบบนะครับที่สามารถให้นักศึกษาเนี่ยทำงาน ในสายงานทางด้านสิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสมรวมไปถึงก้าวทันการเปลี่ยนแปลงที่อย่างรวดเร็วในอนาคตนะครับทีมคณาจารย์เนี่ยก็จะมีการมุ่งนะครับให้นักศึกษาเนี่ยทำงานในสถานการณ์จริงนะครับโดยจะเป็นโจทย์โครงการวิจัยที่มอบให้นักศึกษาได้ทำนะครับ ในระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยหนึ่งในโครงการที่เราได้ดำเนินการอยู่นะครับก็จะเป็นโครงการที่เราได้ร่วมกับนะครับโรงเรียน Eco School นะครับโดยสิ่งที่นักศึกษาเข้าไปทำเนี่ยก็คือไปช่วยในการติดตามตรวจสอบประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำเสียนะครับรวมไปถึงการประเมินประสิทธิภาพการใช้พลังงานควบคู่ไปด้วยนะครับในสุดท้ายเนี่ยนักศึกษาก็จะได้องค์ความรู้และของ จากทฤษฎีนะครับและต่อยอดไปใช้ในงานทางด้านอนาคตได้อย่างเหมาะสม
คุณผู้ชมครับหลักสูตรการเรียนการสอนของสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมของคณะวิทยาศาสตร์นอกจากจะมีการเรียนการสอนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติแล้วยังมีการบูรณาการร่วมกับงานวิจัยเพื่อเป็นการต่อยอดองค์ความรู้เพิ่มเติมและที่สำคัญยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงอีกด้วยครับ
นิเวศวิทยาสิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ดัชนีชีวภาพทางสิ่งแวดล้อม ประชาคมสัตว์พื้นทะเล และ ทำงานวิจัยเกี่ยวกับทางด้าน นิเวศวิทยาสิ่งแวดล้อมในแนวปะการัง และมีความสนใจทำงานทางด้านลาทะเลที่อาศัยอยู่ร่วมกับสิ่งมีชีวิตในแนวปะการัง ลาทะเล ลาทะเลหรือว่า marine fungi เป็นราชั้นสูงที่มีเส้นใยผนังกั้น มีวงจรชีวิตสมบูรณ์ สร้างเส้นใยและสืบพันธุ์โดยภายใต้สภาวะแวดล้อมที่มีความ เค็มสูง สามารถอาศัยอยู่ร่วมกับทรายตะกอนพื้นทะเล เศษซากสิ่งมีชีวิตในแนวปะการัง ตลอดจนสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมทางทะเล เช่นฟองน้ำปะการังปะการังอ่อนกระปังหาสาหร่าย หญ้าทะเล และไม้ชายเลน การดำเนินงานในภาคสนามเนี่ยจำเป็นจะต้อง ดำน้ำแบบสกูบ้าหรือแบบใช้ถังอากาศ เก็บตัวอย่างสิ่งมีชีวิตในแนวปะการัง เพื่อนำมาแยกตัวอย่างในห้องปฏิบัติการ และที่สำคัญในปัจจุบันก็คือการศึกษาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มีส่งผลกระทบ ต่อความหลากหลายของราทะเลและสิ่งมีชีวิตในแนวปะการัง และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการอนุรักษ์สายพันธุ์ทะเลที่มีความ สามารถในการใช้ประโยชน์ได้สูง เพื่อใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนต่อไป
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เรามีคำยืนยันจากนักศึกษาและศิษย์เก่า ว่าเขามีความรู้สึกประทับใจยังไงบ้าง ที่ได้มาศึกษาที่สาขาวิชานี้กันครับ
บรรยากาศในห้องเรียนอาจารย์เพื่อนๆเป็นกันเอง ทำให้เราไม่เกรงสามารถตอบคำถามซักถามกับอาจารย์ได้ อาจารย์เป็นเองเหมือนคนในครอบครัวค่ะ ช่วยเหลือ เวลาเรามีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนหรือว่ารุ่นพี่ เราสามารถปรึกษาอาจารย์ได้อาจารย์เป็นกันเองมากค่ะ
สาเหตุที่เลือกเรียนวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือเริ่มต้นเหมือนทั่วๆไปที่นักศึกษาเขาจะคิดกันว่าเรียนสิ่งแวดล้อมก็จะต้องสัมผัสกับธรรมชาติได้ออกพื้นที่อะไรอย่างนี้ แต่พอเข้ามาเรียนจริงก็จะมีทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติเราทั้งเรียน มีการเรียนทั้งในเรื่องของทฤษฎีเริ่มต้นก็คือที่อาจารย์สอน แล้วก็สักพักนึงก็เราจะมีการลงมือปฏิบัติจริง แล้วก็มีออกพื้นที่ภาคสนามด้วยค่ะ
บรรยากาศในการเรียนการสอนเนี่ยค่อนข้างเป็นกันเองค่ะ เพราะว่ามีอะไรอย่างเงี้ยพวก เหล่าอาจารย์เงี้ยค่ะก็จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเป็นอย่างดีนะคะ เป็นการเรียนการสอนที่ประยุกต์ วิทยาศาสตร์ทั้งฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ยรวมอยู่ในสาขาเดียวกัน ที่เราจะนำความรู้ตรงนี้ค่ะ ไปใช้ในการ บำบัดแก้ไขปรับปรุงสิ่งแวดล้อมของเราไม่ว่าจะเป็นน้ำอากาศ หรือว่ามลภาวะทางเสียงขยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นหลักสูตรการเรียนการสอนของสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ที่ผมได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ และต้องขอเน้นย้ำว่าทุกหลักสูตรของมหาวิทยาลัยรามคำแหง ยังได้รับการรับรองมาตรฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชนทุกสาขาวิชาอีกด้วย ในวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วครับ ผมวิชยะพุ่มคงและทีมงานสำนักเทคโนโลยีการศึกษา ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการ RU Know? คุณอยากรู้เราอยากให้ความรู้ดีๆ อยู่ที่รามคำแหง สวัสดีครับ